สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรายังอยู่กันในเรื่องของการวัดค่ะแต่ก่อนอื่นเรามาชมเฉลยกันก่อนเลยค่ะ ข้อ1นะคะการเปรียบเทียบความยาวความสูงตอบแก้วน้ำเตี้ยกว่าขวดน้ำ4เซนติเมตรค่ะข้อ2นะคะตอบหนังสือคณิตศาสตร์ยาวกว่าสมุด7เซนติเมตรค่ะ เด็กๆสามารถตรวจถูกได้เลยนะคะส่วนข้อ3นะคะตอบเชือกสั้นกว่าด้าย8เมตรและข้อที่4ค่ะระยะทางจากบ้านถึงโรงเรียนใกล้กว่าระยะทางจากตลาดถึงวัด230เมตรค่ะ ข้อ5นะคะต้นไม้เตี้ยกว่าตึก3เมตรค่ะข้อ6โต๊ะเรียนสั้นกว่ากระดาน170เซนติเมตรค่ะ ข้อที่7นะคะปรางเตี้ยกว่าอ้อย24เซนติเมตรค่ะข้อ8ตู้เย็นเตี้ยกว่าชั้นหนังสือ45เซนติเมตรค่ะ ต่อมานะคะข้อที่2นะคะ หน้าที่71เด็กๆเห็นภาพใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลย ข้อที่1นะคะตุ๊กตาเด็กผู้หญิงสูง1เมตรค่ะโคมไฟสูงกว่าสิ่งใดสูงกว่าตุ๊กตาเด็กผู้หญิงเก้าอี้และแจกันค่ะโคมไฟสูงกว่าเก้าอี้20เซนติเมตรค่ะต่อมาข้อ4นะคะเก้าอี้สูงกว่าแจกัน30เซนติเมตรค่ะแจกันสูง80เซนติเมตรนั่นเองค่ะเด็กๆสามารถตรวจถูกหรือถ้าผิดแก้ไขได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเปรียบเทียบระยะทางค่ะเดี๋ยวมาชมคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
ค่ะนักเรียน ตอนนี้ครูยืนอยู่ที่หน้าห้องเรียนนะคะ โดยขอกำหนดจุดที่ครูยืนคือตำแหน่งที่1 และมีเด็กชายต้นกล้ายืนอยู่หลังห้องเรียน โดยขอกำหนดเป็นตำแหน่งที่2 นักเรียนทราบไหมคะว่าครูและเด็กชายต้นกล้ายืนห่างกันประมาณเท่าไหร่ คำตอบที่นักเรียนตอบไปเป็นการคาดคะเน แต่ถ้าอยากทราบระยะห่างจริงๆ เราจะมีวิธีการวัดได้อย่างไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ ใช้ไม้เมตร หรือตลับเมตร วัดความยาวระหว่างจุดที่ครูยืนอยู่ กับจุดที่เด็กชายต้นกล้ายืนอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องการวัดและการเปรียบเทียบระยะทาง ระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งกันนะคะ ตอนนี้ความยาวระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งในแนวตรงที่ครูกับเด็กชายต้นกล้ายืน เราเรียกว่าระยะห่างระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งตามลูกศรสีแดงนี้นั่นเองนะคะ แล้วถ้าครูอยากให้เด็กชายต้นกล้าเดินมาหาครู เขาคงจะเดินมาตามทางลูกศรสีแดงไม่ได้ ไม่อย่างนั้นจะชนโต๊ะเรียนไปหมดเลย แล้วจะเดินไปทางไหนได้บ้างดีคะ ตอนนี้ต้นกล้าเดินได้2ทาง คือเดินตามเส้นทางสีเขียว หรือเดินตามเส้นทางสีน้ำเงินใช่ไหมคะ ซึ่งความยาวของเส้นสีเขียวหรือสีน้ำเงิน ก็คือความยาวตามเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง เราเรียกว่าระยะทางระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่งนั่นเองค่ะ นักเรียนมาดูภาพกันนะคะ ตอนนี้บ้านของใบบัวอยู่ใกล้กับโรงเรียน หอนาฬิกา และตลาด เรามาดูกันว่าถ้าใบบัวจะไปตามที่ต่างๆเหล่านี้ จะมีระยะห่างหรือระยะทางเท่าไหร่คะ ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับตลาดเป็นเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ 425 เมตร พิจารณาจากเส้นประสีแดงที่แสดงระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับตลาด แล้วระยะทางจากบ้านใบบัวไปตลาดเป็นเท่าไหร่คะ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะ ว่าระยะทางคือความยาวตามเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งระยะทางจากบ้านใบบัวไปตลาดนั้น ในความเป็นจริง เราอาจจะเดินตรงอย่างเดียวเลยไม่ได้ อาจจะต้องเจอแม่น้ำ ลำคลอง และตึกต่างๆอีกมากมาย ทำให้เราไม่สามารถเดินข้ามไปได้ จึงต้องไปตามเส้นทางที่กำหนด ตามความยาวของเส้นทึบสีเทานั่นเอง ซึ่งจะได้ระยะทางจากบ้านใบบัวไปตลาด 192 บวก 380 เท่ากับ 572 เมตรนั่นเองค่ะ ระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับโรงเรียนเป็นเท่าไหร่ เก่งมากค่ะ 205 เมตร พิจารณาจากเส้นประสีแดงที่แสดงระยะห่างระหว่างบ้านใบบัวกับโรงเรียน แล้วระยะทางจากบ้านใบบัวไปโรงเรียนเป็นเท่าไหร่คะ เรามาพิจารณาจากความยาวของเส้นทึบสีเทา ซึ่งเป็นความยาวตามเส้นทางที่กำหนด 192 บวก 220 เท่ากับ 412 เมตรนั่นเองค่ะ เรามาปาจรวดแข่งกันดีกว่าค่ะ โดยมีข้อตกลงว่าเราจะวัดระยะห่างจากจุดที่ปล่อยจรวดกับจุดที่จรวดหยุดนิ่ง เด็กๆพับจรวดกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูจะให้พวกเราลองปาไปให้ไกลที่สุด เราจะมาแข่งกับเพื่อนๆทั้ง 5 คนนี้กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วปาได้เลยค่ะ แก้วตาปาได้2เมตร10เซนติเมตร ใบบัวปาได้90เซนติเมตร ขุนปาได้2เมตร60เซนติเมตร ต้นกล้าปาได้2เมตร30เซนติเมตร และออมสินปาได้1เมตร50เซนติเมตร เรามาดูกันนะคะว่าใครปาได้ไกลที่สุดและได้ระยะทางเท่าไหร่ ใครปาได้ไกลที่สุดคะ ขุนนั่นเองนะคะ ได้ระยะทางเท่าไหร่เอ่ย2เมตร60เซนติเมตร แล้วใครปาได้ใกล้ที่สุดคะ ใบบัวได้ระยะทาง90เซนติเมตร แก้วตาและต้นกล้าใครปาได้ไกลกว่ากันคะ แก้วตาปาได้2เมตร10เซนติเมตร ต้นกล้าปาได้2เมตร30เซนติเมตร ดังนั้นต้นกล้าจึงปาได้ไกลกว่าแก้วตานั่นเอง แล้วต้นกล้าปาได้ไกลกว่าแก้วตาเท่าไหร่คะ 20เซนติเมตร นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คิดจากทั้งคู่ปาได้ไกล2เมตรเท่ากัน จึงไปพิจารณาระยะทางที่เป็นเซนติเมตร 30เซนติเมตรมากกว่า10เซนติเมตรอยู่20เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนลองมาคิดโจทย์ข้อนี้ดูกันบ้างนะคะ ใบบัวและออมสิน ใครปาได้ไกลกว่ากัน ออมสินปาได้1เมตร50เซนติเมตร ใบบัวปาได้90เซนติเมตร ซึ่งยังไม่ถึง1เมตร ดังนั้นออมสินปาได้ไกลกว่า แล้วออมสินปาได้ไกลกว่าใบบัวเท่าไหร่คะ 60 เซนติเมตร นักเรียนมีวิธีคิดอย่างไรคะ คิดจากระยะทางที่ออมสินปาได้1เมตร50เซนติเมตร หรือ 150 เซนติเมตร จึงนำ 150 ลบ 90 ได้ 60 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการเปรียบเทียบระยะทางระหว่างตำแหน่งของสองตำแหน่งเป็นเมตรและเซนติเมตร ระยะทางที่เป็นเมตรมากกว่าจะยาวกว่า ระยะทางที่เป็นเมตรเท่ากันให้มาดูที่เซนติเมตรแทนนะคะ นักเรียนลองมาตรวจสอบความเข้าใจด้วยการทำโจทย์ข้อนี้ดูนะคะ ในภาพมีหอนาฬิกา สวนสาธารณะ ตลาด และวัด เราลองมาวัดและเปรียบเทียบระยะทางจากสถานที่ต่างๆกันนะคะ ข้อที่ 1 ระยะห่างจากวัดกับสวนสาธารณะเป็นกี่เมตร ข้อที่ 2 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่ ข้อที่ 3 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ ข้อที่ 4 ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาด กับระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกา ระยะทางใดสั้นกว่า นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อลองตอบคำถามด้วยตนเองดูก่อน และเมื่อตอบเสร็จแล้วนักเรียนสามารถกดปุ่มเล่นต่อเพื่อพบกับเฉลยได้เลยค่ะ นักเรียนลองมาตรวจสอบความเข้าใจด้วยการทำโจทย์ข้อนี้ดูนะคะ ในภาพมีหอนาฬิกา สวนสาธารณะ ตลาด และวัด เราลองมาวัดและเปรียบเทียบระยะทางจากสถานที่ต่างๆกันนะคะ ข้อที่ 1 ระยะห่างจากวัดกับสวนสาธารณะเป็นกี่เมตร ข้อที่ 2 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่ ข้อที่ 3 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ ข้อที่ 4 ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาด กับระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกา ระยะทางใดสั้นกว่า นักเรียนสามารถกดปุ่มพักเพื่อลองตอบคำถามด้วยตนเองดูก่อน และเมื่อตอบเสร็จแล้วนักเรียนสามารถกดปุ่มเล่นต่อเพื่อพบกับเฉลยได้เลยค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ 1. ระยะห่างจากวัดกับสวนสาธารณะเป็นกี่เมตร ระยะห่างเป็นแนวตรงระหว่างตำแหน่ง2ตำแหน่ง ซึ่งในภาพนี้พิจารณาจากเส้นประสีแดงที่แสดงระยะห่างระหว่างวัดกับสวนสาธารณะ ดังนั้นระยะห่างระหว่างวัดกับสวนสาธารณะจึงเท่ากับ 500 เมตรนั่นเองค่ะ 2. ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดจะเดินเป็นระยะทางเท่าไหร่ นักเรียนยังจำได้ใช่ไหมคะว่าระยะทางคือความยาวตามเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งตามความยาวของเส้นทึบสีเทาในภาพนั่นเอง ซึ่งระยะทางจากวัดไปตลาด 320 เมตร และระยะทางจากตลาดไปสวนสาธารณะ 450 เมตร ดังนั้นถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาดจะเดินเป็นระยะทาง 320 บวก 450 เท่ากับ 770 เมตรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 3 ถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจะเป็นระยะทางเท่าไหร่ จากภาพระยะทางจากวัดไปหอนาฬิกา 230 เมตร และจากหอนาฬิกาไปสวนสาธารณะ 380 เมตร ดังนั้นถ้าเดินจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจะเป็นระยะทาง 230 บวก 380 เท่ากับ 610 เมตรนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาด กับระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกา ระยะทางใดสั้นกว่ากันคะ ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านตลาด เป็น 320 บวก 450 เท่ากับ 770 เมตร ระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาเป็น 230 บวก 380 เท่ากับ 610 เมตร ดังนั้นระยะทางจากวัดไปสวนสาธารณะโดยผ่านหอนาฬิกาจึงสั้นกว่านั่นเองค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เห็นความแตกต่างของระยะห่างและระยะทางกันแล้วนะคะ ระยะห่างเป็นแนวตรงระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่ง ส่วนระยะทางเป็นความยาวของเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่งนั่นเอง นักเรียนจะเห็นได้ว่าการวัดระยะทางระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งทำได้โดยวัดความยาวตามเส้นทางที่กำหนดจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่ง ถ้าเส้นทางเป็นแนวตรง ความยาวที่วัดได้อาจเรียกว่าระยะห่างระหว่างตำแหน่งสองตำแหน่งนั้นค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องการวัดและเปรียบเทียบระยะทางกันไปแล้ว อย่าลืมฝึกฝนให้คล่องแคล่ว และทำแบบฝึกหัดทบทวนบ่อยๆ จะได้นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
การบ้านในวันนี้นะคะ ให้เด็กดูภาพจากที่ teacher กำหนดให้นะคะ และตอบคำถามต่อไปนี้ทั้งหมด 4 ข้อค่ะสำหรับวันนี้ teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ